สวัสดีค่ะ จากเพจที่ดินสวย 789 นะคะ วันนี้หนูนาอยู่ที่คลอง 15 อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ พามาดูที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ติดถนนลาดยางค่ะ เป็นแปลงนี้นะคะ แปลง C2 ค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ 295 ตารางวาค่ะ เราขายตารางวาละ 7,000 บาทนะคะ ติดถนนลาดยางนะคะนย 3022 นะคะ เป็นทางหลวงชนบทค่ะ แปลงนี้นะคะ ถ้าจากฝั่งด้านนี้นะคะ สามารถไปออกถนนลำลูกกาได้นะคะ หรือเส้นสุวินทวงศ์ค่ะ และอีกฝั่งด้านนี้นะคะ สามารถไปออกถนนรังสิตนครนายกนะคะ ที่ดินของเราอยู่ใกล้มสวองครักษ์นะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ค่ะ และยังอยู่ใกล้กับจุดเช็คอินนะคะ ร้านมองเธอคาเฟ่ค่ะ สามารถซื้อสดหรือผ่อนได้ค่ะ ลูกค้าท่านใดต้องการผ่อนนะคะ ผ่อนระยะเวลา 5 ปีค่ะ ดาวเพียงแค่ 50,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักเพจที่ดินสวย 789 มานะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ที่ดินสวย 789 ด้วยค่ะ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ